กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับกิจกรรม 23 UCL นะครับของ FC ออนไลน์ของเรานั่นเองเพื่อเป็นการไม่ชักช้าเดี๋ยวเราจะกดกันไปเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็มีลุ้นนะฮะลุ้นออก 1,000 ดอลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันผมก็ไม่เคยสักทีนะที่มันจะได้ออกเป็นพันดอลนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูนะฮะ อันนี้ผมเล่นทีละ10ไปก่อนนะครับ เรามาลุ้นกันเผื่อพวกวินิซิอุสอะไรอย่างนี้มันออกนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกัน จัดไปนะครับขอกดทีละ10ก่อนเผื่อ 1,000 ดอลมันออกนะครับ20มานะฮะ20มาครับ อันนี้ถ้ามันได้จำนวนครั้งมาเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราลงทุนไปนะครับแต่มันก็ได้จำนวนครั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะทำให้เราไม่ต้อง ในการใช้แต้ม FC เนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะจนถึง 1,000 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกของรางวัลอันเนี้ย top 100เนี่ยผมไปดูตัวมาแล้วนะ top 100เนี่ยมันมี stat ที่มันน้อยกว่า109ปนมาด้วยอ่ะเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะเอาการันตีเนี่ยเราควรจะเอา109ขึ้นไปดีกว่านะ top 100ผมว่าเสี่ยง นะครับเสี่ยงมากเลย แต่มันก็มีตัวที่มันบวก8เนี่ยมันจะได้ต่ำกว่านั้นน่ะ แล้วมันก็จะเสี่ยงเหมือนกัน ลองมาลองกดกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ เติมแต้ม FC ให้มันครบนะเดี๋ยวผมขอลองก่อนเผื่อแบบว่ามันออกขึ้นมา จะได้นี่ มันออกขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องลงทุน FC เยอะนะครับ ลองกดกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เฮ้ย ออกจริง ออกจริงใช่ไหม ใช่ปะผมดูผิดใช่ไหม ใช่ปะวะ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูเมื่อกี้ผมได้ 1,000 ดอลมานะมันขึ้นมาไม่รู้มันใช่ปะ ใช่ไหมอันนี้คือใช่ใช่ไหม Jackpot ออกใช่ไหม งงอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บถ่ายรูปแป๊บ ถ่ายรูปโชว์ในกลุ่มแป๊บ ใช่ไหมมันใช่ใช่ไหม มันน่าจะใช่นะผมว่าใช่ใช่ไหม Jackpot มันออกใช่ไหม ใช่ดิ ผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะ นี่ก็ครั้งแรก สรุปว่า Jackpot แตกนะครับ Jackpot แตกเรียบร้อยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเนี่ยที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะใส่ได้สัก2รอบอะ มาเดี๋ยวกดไปให้ครบก่อนเผื่อจะออกอีกรอบนึงนะ อันนี้คือแบบคนอื่นเขาก็ได้เหมือนกันไหมผมไม่รู้ว่ะ เผื่ออีกครั้งหนึ่งได้ จัดไปครับ เผื่ออีกครั้งหนึ่งจะมา เช็ครางวัลก่อนนะ ไป let's go ออกหรือเปล่า 20 นะครับ บวก8ลุ้นบวก8ว่ะไอ้ที่ลุ้นบวก8ผมดูมาหลายๆช่องอ่ะมันออกบวก6อ่ะ มันแทบจะล็อกเรทเป็นบวก6อ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ขนาดJackpot 1,000 ดอลเรายังออกเลยแล้วก็ไอตัวบวก8เราก็อาจจะมาเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้ชุดแรกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใส่ FC ให้มันครบ2ชุดนะอันนี้ชุดแรกก่อนเดี๋ยวเราดูชุดแรกกันก่อนว่าสถานการณ์จะออกมาเป็นยังไง ตัวล็อกจะออกเยอะไหม เงิน M ตอนนี้ผมมีเดิมๆอยู่มีอยู่1ล้านนะครับ1ล้านล้านนะฮะ อันนี้รอบหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองดู ได้มา800,000กว่าแล้วนะ2ล้านล้านแล้วนะได้มา1ล้านล้านแล้วนะ อ๋อนี่มันต้องเกิน1รอบสิเพราะว่า ผมได้ Jackpot แตกใช่ไหมแล้วผมก็กดเพิ่มไปอีกอันนี้น่าจะเกิน1รอบนะ ก็ตอนนี้เรามีอยู่2.6 ล้านนะครับ ซึ่งยังอยู่ในแค่รอบแรกนะรอบ2เรายังไม่จบนะ เดี๋ยวเราลองรอบแรกกันก่อน เดี๋ยวลองรอบแรกกันก่อนฮะผมเปิดให้มันเร็วๆไปเลยแล้วกัน ใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้เล่นนะลองเล่นดูได้นะครับผมว่ามัน โอเคนะถ้า Jackpot ออกง่ายอย่างนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ต้องมาดูของข้างในอ่ะว่ามันจะเป็นยังไง อาร์เจนตินาโซบอสไลเหรอ ใครวะไม่ใช่ดิ แม็กอลิสเตอร์แล้วบวก5ถ้ามาบวก8นี่ร้องจากเลยนะ บวก8มาแต่ว่ามาปี ไม่แพงอ่ะ โอเค ลองเช็คตลาดกันหน่อยสิ เฮ้ยมาแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะแต่ว่าของข้างในขอแบบ เฮ้ยมาให้มันโอเคหน่อยอ่ะอันนี้ผมขายไปก่อนเลยแล้วกัน ใครจะมาหยิบมาหยิบได้เลยนะจ๊ะ มันไม่แพงอ่ะ ร่างกายต้องการพุไฟฮะ จะขอบคุณ Garena ได้เต็มปากหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอลุ้นใบที่เหลือนะครับอันนี้ก็ถือว่า โชคดีมาแล้วหนึ่งนะฮะ โชคดีมาที่เราแล้วหนึ่งนะครับเราได้ Jackpot แตกมารอบหนึ่งนะครับอันนี้มีโอกาสลุ้นถึง2รอบเลยนะ เปิดไป ขอเป็นอองลี CC โซบอสไลน์23 HW จะมาไหม บวก8ก่อนก็ได้ อันนี้การันตีถ้าบวก8ได้118นะครับ ไฟไหม ไม่ให้กูไปไหนเลยไฟเย็นก็ไม่ขึ้นเลยอันนี้ครับ ใบต่อไป ขอไฟหน่อย ไฟมา โอ้โหไฟเย็น คือไฟเย็นนี้ไม่ให้ลุ้นอะไรเลยอ่ะคือไม่ต้องอะไรเลยมันมาแป๊บเดียวแค่นั้น อันนี้ขอไฟพุ่งๆนะจ๊ะ ขอไฟร้อนๆพุ่งๆได้ไหม เป็นยังไง23 UCL มึงไม่ให้กูลุ้นอะไรเลยเหรอ ขอไฟพุ่งๆเป็นยังไง ไม่ เนี่ยดู rate ดิ rate พอให้ Jackpot กูก็ไปออกบวก6อย่างเงี้ย เอามาทำอะไรวะ ขอไฟพุ่งๆไฟเย็น บวก8กูยังไม่ดีใจเลยนะครับเนี่ย นะครับดู rate นะฮะ อันนี้กาลิต้าต้องปรับปรุงเรื่อง rate นะครับออกแบบนี้ถึง Jackpot ให้มาก็ขอบคุณละแต่ว่าออกแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะ ถ้าคนที่ Jackpot ไม่ออกแล้ว rate มันเป็นอย่างนี้มันก็ โอ้ดูดิ ไม่ไหวนะ rate แบบนี้ล็อกบวก6อย่างนี้ คือบวก6คุณใส่เปอร์เซ็นต์มาเยอะเกินไปเปล่าบวก8แบบให้มันถั่วๆกันหน่อยดิไฟมา สเปนกองหลัง เนี่ย มึงไปทีมไหนเนี่ยดูบวก7ด้วยดิ นี่106นะครับ106ลุ้น6ถึง806นะฮะ ออกแบบนี้ อ่ะ109ครับให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งขอลั่นๆหน่อยได้ไหมขอบวก8อ่ะ เป็นยังไง ไฟมาดิ อังกฤษ ปีกซ้ายอังกฤษแมนซี กีริชบวก6ดูมึง rate ให้กูแบบนี้ มึง rate ออกแบบนี้อะครับ กาลิน่าครับ ดู rate แบบนี้ นี่สรุปว่า <laughs> บวก8บวก8แทบไม่ออกเลยนะ อันนี้คือการันตีบวก8แต่ว่า stat มัน อยู่การันตีแค่119ไง119มันก็แทบไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่อ่ะ ก็ไฟมาเยอรมัน เนี่ยโกอย่างเงี้ยสเตเกน 400,000 ออกหรือเปล่าขายออกหรือเปล่านะอีกทีนึง แล้วมาโก ไฟมาจ้ะ เรเยอร์สัน ถึงออกมา ถึงออก Jackpot มาแต่ก็ เกลือนะเนี่ย ถ้าใบนี้ไม่ได้อะไรนี่ถือว่าเกลือมากเลยนะ ขอเทพๆหน่อยอะ ไฟมา บราซิล ปีกขวาเฮ้ย ลาฟินยานะครับ ตัวนี้มีลุ้นนะน่าจะนอกได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลาฟินยา125แต่ราคาก็สูงอยู่นะ แต่ต้องมาดูว่ามันเป็นตัวที่มันหายากหรือเปล่าปีอื่นมันมีดีกว่านี้หรือเปล่า เท่าที่ดูลาฟินยาน่าจะไม่มีนะ น่าจะมีปีนี้เป็นปี top ที่มีบวก8นะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คตลาดดูกันอีกทีครับเรายังมีโอกาสอีกหนึ่งรอบนะ เรายังมีโอกาสอยู่อีกหนึ่งรอบ ไม่ถึงหนึ่งรอบสิมันใกล้จะเต็มแล้วล่ะ3.6 ล้านน่าจะนอกได้นะ แบบนี้น่าจะนอกได้อยู่นะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะแต่เพราะผม Jackpot แตกไงแต่ถ้าคนอื่นเนี่ยมาเล่นแล้ว Jackpot ไม่แตกแล้วคุณ rate ออกอย่างผมเนี่ยคุณก็ น่าจะมีเครียดกันเหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ทีละนิดนึงเผื่อมันจะได้ Jackpot อีกรอบนึงนะครับ รอบเมื่อกี้ที่ได้มาคือใส่ไป 5K FC นะครับ ใส่ไป 500,000 FC นะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ใส่ไปอีก 100,000 FC นะครับ ลุ้นกด100 ครั้งอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไง 20 นะครับ บวก5บวก8ไหม ได้ลุ้นบวก8มาหน่อยครับ ก็โอเคนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มันเป๊ะๆนะผมจะพอแค่2รอบพอนะ อันนี้เราก็ได้รวมทั้งหมด824ครั้งแล้วนะครับก็อีกประมาณ176ครั้งนะครับก็ถือก็เรา จบกิจกรรม2รอบนะครับเป็น Jackpot รอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมใส่ไปอีก ใส่ไปอีก 100,000 นะครับแสน FC นะฮะ เป็นยังไง Jackpot ว่าไงจ๊ะ20 ครั้งนะครับ ได้ลุ้นบวก8ไหมบวก8ไม่ได้ลุ้นนะครับแต่ว่าเงิน M ค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอเคตอนนี้958แล้วนะครับอีก50ครั้งนะครับ 50,000 FC นะครับ 50,000 FC เราจะได้รอบที่2นะ โอเค เดี๋ยวผมกดให้มันลงตัว960และ R อีก4ครั้งนะ ไม่ออก ออกไหม ออกไหมจ๊ะ บวก8อีก29ครั้งนะ19ครั้งกดทีละ1ก่อน ครบอย่างครบแล้ว นะครับโอเคครบแล้วก็ทั้งหมด2รอบนะครับใช้งบประมาณ 700,000 FC นะครับหรือ 7K นะครับผม อ่ะผมรับการ์ดมาแล้วเดี๋ยวไปดูในเกมต่อว่าจะเป็นยังไง นะ โอเค เงิน M เดี๋ยวเรากดกันตอนแรกอะเดิมแรกเลยอะเรามีอยู่1ล้าน FC นะ เอ้ย1ล้าน BP นะครับ ตอนนี้295แล้ว ขึ้น3อยู่แล้วล่ะ3แล้วนะครับ จะไปจบที่เท่าไหร่2.4 ล้านอ่ะตอนนี้มี3.4 ล้านก็เท่ากับเราได้มา2.4 ล้าน BP นะครับในการเล่นจบกิจกรรม2รอบนะครับ2.4 ล้าน BP นะฮะ ก็ถือว่าโอเคอ่ะเพราะผม Jackpot ออก <laughs> ก็อย่างที่ว่า ถ้า Jackpot ไม่ออกก็เครียดนะครับ อันนี้ Jackpot ออก เดี๋ยวเปิดไปรัวๆเร็วๆนะฮะ สรุปกิจกรรมเหรอถ้า ผมไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีวะถ้าคนดวงไม่ออกบวก6อ่ะแต่คือ rate เขาทำออกมาผมว่ามันบวก6มันเยอะไปอ่ะเปอร์เซ็นต์มันหนักไปอ่ะ มันน่าจะถัวๆกันไปหน่อยบวก6บวก7บวก8อ่ะให้เปอร์เซ็นต์มันเท่าๆกันน่ะ นี่เท่าที่เปิดมาคือ โอกาสออกบวก6มึง 90% หรือเปล่าวะมันออกเยอะไปอ่ะบวก6อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู2ตัวนี้ลุ้น6ถึง8นะครับจะออกอะไร สเปนปีกขวา ลาซิโอ เปโดร ก็ถือว่ายังไม่แพงแต่ว่า rate ก็โอเคก็คุณก็ออกบวก8มาให้ผมก็ถือว่าโอเคนะ ก็โอเคอยู่นะ อ่ะลุ้นอีก2ตัวที่เหลือเนี่ย คือ ไอ ใบ106บวก6ถึง8เนี่ย ไอก่อนรอบที่แล้วก็ออกให้ผมเป็นบวก6อ่ะบวก6หรือบวก7นี่แหละมันไม่8ไง อันนี้เปิดล้างก่อนเปิดล้างดวงก่อนอีกสักใบ ให้มันออก111นะไม่ออกมากกว่า111เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเปิดใบนั้น อ่ะ111แต่ว่าแฮร์รี่เคนคุณออกตัวแพงมาเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ109นะครับ109 6ถึง8เนี่ยถ้าออก8ก็มีเฮอยู่นะ แต่คุณออกบวก6มาให้ผมอ่ะ เป็นยังไงจ๊ะ6ถึง8ไฟมา แคนาดา เดวี่ บวก8บวก7ดิ เนี่ยเรทมันอย่างนี้ไงถ้าบวก8มันก็ยัง124ไงแต่คุณออกบวก7ให้ผมอีกแล้วอ่ะ อ่ะต่อไปใบท้ายนะครับของ2รอบนะฮะ2รอบกิจกรรมนะครับ อันนี้ใช้งบไปเบ็ดเสร็จแล้ว 7.5K นะครับหรือ 750,000 FC นะครับได้มา2รอบเนื่องจากมี Jackpot แตกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใบสุดท้าย จะเป็นยังไง เดี๋ยวรอลุ้นกันนี่ผมเคลียร์ทีมแป๊บหนึ่งนะ ดูดิที่มันออกมาให้ผมเนี่ยคือถ้าไม่ได้ Jackpot แล้วก็ไม่ได้ลาฟินยามาเนี่ยคือถือว่าเจ๊งนะเจ๊งอยู่นะ เจ๊งเลยแหละ ดูดิเปโดเงี้ยแสนกว่าเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปใบปิดท้ายกันนะฮะ ใบนี้ปิดท้ายนะครับเหลือ109การันตีบวก8เท่ากับ status ต่ำสุด124นะครับเรามาลุ้นให้มันออกพวก120 126 127 128ขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ชุดก่อนหน้าก็ได้125ลาฟินยามานะแต่ก็ถือว่าขายออกนะเพราะมันเป็นตัวหายากอยู่เหมือนกัน นะใบนี้มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอแพงๆ128ขึ้น130มาเลยก็ได้เอ็มบัปเป้ก็ดีอะไรก็ได้ มา ขอให้มาเถอะ วนเวียนวนเวียน เล่นของหน่อยเล่นของ ยัง ลุ้นฮะลุ้นลุ้น ลุ้นเปิดเพลงเพลงเศร้าเพลงเศร้าไม่ได้นะฮะเพลงเศร้าไม่ได้ เพลงนี้ก็เศร้าเหมือนกันนะ แต่แบบว่าดนตรีมันดีไงมันอาจจะล่อตัวดีๆออกมาก็ได้ มา พร้อมแล้ว กดที่ชอช้าง ท้องช้าง มันยิ่งใหญ่ ไฟมา โอ้โหไลท์ซิก 900,000เองเหรอ125นะเนี่ย ก็สรุปก็ประมาณนี้นะ2รอบนะครับใครคิดว่าคุ้มก็ลองดู <laughs> ใครคิดว่าไม่คุ้มก็ <laughs> ถอยไปก่อน <laughs> ของผมเนี่ยขนาดได้ Jackpot มานะแต่ rate ก็ rate บวก6เยอะไปอ่ะเนี่ยครับ โอเคก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ